ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ผางโกสโล แห่งวัดภูหินปูน ตำบลไร่ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เรื่อง ให้ทานแต่ไม่อยากรักษาศีล มีความดังนี้ครับ คนที่เกิดมามีแต่ให้ทานอย่างเดียว ไม่มีรักษาศีล แล้วได้สังขารร่างกายไม่ประเสริฐแล้ว สมบัติเยอะ เงินทอง แต่ธาตุขันธ์จิตใจสังขารร่างกายมีแต่โรค ตาก็เป็นโรค หู จมูก ลิ้น ตับไตไส้ปอด เป็นโรคหมดเลย คนไม่ได้ถือศีลห้าศีลแปด จำไว้เด้อ ถ้าอยากบริสุทธิ์ปลอดภัย ชาติหน้านี้ให้พากันถือศีลห้าศีลแปดให้ได้ แล้วให้ทาน ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์แล้ว ศาสนามีความหมาย ศาสนาไม่ใช่ของเล่นนะ เบื่อหน่าย แต่คนเอาไปเป็นของเล่นนะเมืองไทย เมืองลาว เขมร พม่า เอาศาสนาไปเล่น เป็นบุญเถอะ เอาทำบุญ ฆ่าวัวฆ่าควาย กินเหล้า รำเรื่องรำวง หนังลิเก นี่ละ เล่นละเนี่ย ถ้าว่าศาสนาเป็นของจริงแล้ว ทำบุญเถอะ เอาอาหารมาทาน ฟังธรรม นั่งภาวนานึกพุทโธ นี่จริง ศาสนาแต่ก่อนนะ เอาบุญ ปลูกกระต๊อบข้างวัด คนกินเหล้าแล้ว ฟ้อนแล้วก็เข้ามาวัด แล้วก็ถาม ลานั่ง เอาอายบอ โอ้ย ไม่เอาแล้ว ญาติมีเมีย บ่มีดอก ให้ค่อยตายแม่ เนี่ยมันพูดดูสิ มันดีไหมล่ะ มันไม่ใช่บุญนะนั่น มันเป็นบาปเห็นไหมล่ะ ตัวบาป ถ้าเป็นบุญแล้วก็ให้ทานถือศีลฟังธรรม นี่บุญล้วนๆ อันนี้มันเป็นบุญกับบาป อยู่เมืองอุบลเป็นเณรอยู่ เอาบุญเถอะ ฆ่าควาย กินเหล้า ลงมาวัดฟ้อน ฆ่ากัน มีดอิโต้ฟันคอขาดตายเลย ตายอยู่วัดมือหนึ่งสามศพ นี่ละบุญบาป มันไม่ใช่บุญแท้ บุญพระพุทธเจ้าทำนะ บุญเข้าพรรษา มาถือศีลภาวนา ให้ทานฟังธรรมะ บุญออกพรรษาใหญ่ที่สุด เป็นบุญที่สุด ผู้ใดทำได้ไปสวรรค์ไปพรหมโลก ผู้ใดทำได้จนจิตละเอียดก็ไปพระนิพพาน มันเป็นอย่างนี้ บุญนะ แต่น่าเสียดายศาสนา คนเอาไปทำเล่น ไม่ทำตาม เอาความเป็นจริง เกิดมาจึงมีแต่โรค มีแต่พยาธิ เพราะตัวเราทำบาป เฮ็ดเอา ทำเอา ปฏิบัติเอา ถ้าอยากได้ดี ทำเอาของดียังมีอยู่ ถ้าอยากได้บุญบุญบริสุทธิ์ให้เราทำบุญล้วนๆไม่เอาบาป ถ้าเอาทั้งบุญทั้งบาปมันก็ทุกข์ มันเป็นโรคเป็นภัยเป็นเจ็บเป็นไข้เป็นป่วย มันอดอยากมันทุกข์มันยาก เพราะบาปเราก็ทำเอาบุญเราก็ทำเอาดีเราก็ทำเอาชั่วเราก็ทำเอาถูกเราก็ทำเอาผิดเราก็ทำเอา เอาหมดมันไม่เลือก ต้องเลือกถึงดีแต่ก่อนตำข้าวครกมือ ถ้ามีข้าวเปลือกปนอยู่กับข้าวสารก็เลือกออกใช่ไหม ถ้าไม่เลือกเอาไปหมาแล้วกินได้บ่ บุญกับบาปก็เหมือนกัน ก็เลือกออกสิบาปเอาแต่บุญล้วนๆ ไม่ใช่บาปก็เอาบุญก็เอามันดีไหม มันโง่หมดโง่นี่แหละมนุษย์เนี่ย ไม่มีอะไรจะโง่เท่ามนุษย์แล้วก็ไม่มีอะไรจะฉลาดเท่ามนุษย์ พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าท่านฉลาดท่านเอาแต่ของดี อันนี้เอาบุญเถอะกินเหล้าฟ้อนต่องต่องแต่งแต่ง เดี๋ยวนี้เมืองไทยเมืองลาวก็ฟ้อนเหมือนกัน จ้อนสิ้นแห่งฟ้อน ยังไม่รู้ว่ามันจะไปตกนรกนะ เนี่ยคือพระก็ไม่บอกไม่สอนเช่น พอออกกินเหล้าแล้วไม่เป็นไรหรอกกินแล้วไม่ไปฆ่าคน เมาแล้วฟ้อนอยู่เฉยๆ พอออกฆ่าสัตว์ไม่เป็นไรหรอกฆ่าแล้วเอามากินมาทานได้บุญโอ้ มันก็ได้สิบุญบาปก็ได้บุญก็ได้ บาปก็ได้สิที่เราไปฆ่าเขา นี่มันพูดไม่หมดพูดเอาข้างเดียว มันไม่จริงเหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านว่าพอออกบาปอย่าทำนะ ให้ทำเอาแต่บุญนะมันดีอันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำมันเป็นทุกข์ ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าอยากได้สามีก็เอาสามีดีไม่ใช่หรือ สามีขี้เหล้าขี้ฝิ่นขี้ซาเอาไหม สามีไปเล่นผู้หญิงเอาไหม สามีขี้เกียจขี้คร้านเอาไหม ใครอยากได้มีไหม ไม่มีหรอกในโลกนี้อยากได้แต่คนดี ถ้าคนดีไม่เลือกจะทำอย่างไร เลือกเอาสิ คนดียังมีอยู่มีวัดมีพระ ญาติโยมก็อยากได้พระดีมีศีลมีธรรมมีข้อวัดกิจวัตร ถ้าพระไม่ดีใครอยากได้ พระก็เหมือนกันก็อยากได้โยมดีมีศรัทธาทำบุญไม่เป็นโจรฆ่าคนฆ่าสัตว์ ไม่อยากได้สิคนบาปมันต้องเลือกนะ ศาสนานะ เงินเหมือนกันใครอยากได้เงินปลอม ถ้ามีตำรวจก็จับเข้าคุก ถ้าเป็นเงินจริงแล้วได้หนึ่งบาทก็ดี นี่แหละคนเราต้องคิด ศาสนามันต้องมีความหมายมันต้องเรียนรู้ฝึกเอาให้รู้ให้เห็น ฝึกเอาทำเอา ศาลาเห็นไหม สวยก็ทำเอาละ ปัดกวาดทำความสะอาด ตอนเช้าก็ปัดกวาดถู ตอนเย็นก็ถูทำความสะอาด คนเราก็เหมือนกัน ตื่นมา ทำงานกลางวันมาอาบน้ำ ตอนเย็นอาบน้ำ ทำความสะอาด ขัดผิว ตอนเช้ามาก็ล้างหน้าล้างมือ ถ้าไม่ทำแล้วมันสกปรก นี่แหละ ฟังเอาเด้อ ธรรมะเทศนะ ถ้าใครทำได้ตามคำพูดเนี่ย ดี ดีจริงๆ อย่างหลวงปู่นะ บวชตอนแม่ออกเสียแล้ว แต่ก่อนบวชวัดบ้าน ตอนนี้บวชวัดป่าแล้ว กรรมฐานนั่งหลับตาภาวนาให้จิตสงบจิตรวม ถ้าจิตรวมแล้วมันสว่างหมดโลก ตัวเหาะลอยอยู่บนฟ้า ไม่ใช่พูดเล่นนะ พูดจริงๆแท้ๆ อัศจรรย์จริงๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยรู้เคยเห็น เคยเป็นแล้วก็นั่งน้ำตาไหลอยู่สามวันสามคืน ศาสนาไม่ใช่ของเล่นนะ เราจะเอาไปไว้พื้นเท้าโอ้ย บวชมาหาเลี้ยงชีพ ไม่ใช่ บวชมาต้องปฏิบัติ ต้องรักษาศีลรักษากายวาจาใจ หูตาเท้ามือ แล้วได้เป็นพระดี เป็นคนดี ถ้าไม่มีศีลแล้ว ก็ชั่วหมดในโลกอันนี้ เฮ็ดเอาทำเอานะ ปฏิบัติให้ได้ให้เป็น แล้วจะนั่งอัศจรรย์ตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ประเทศอเมริกามหาอำนาจ เขาเรียนไม่อดไม่อยาก เดี๋ยวนี้มาถือศาสนาพุทธแล้ว เรียนจบทำงานเดือนละแสนดอลลาร์ เขาไม่ทำเลย ไปบวชถือศีลภาวนายังดีกว่า ผู้หญิงผู้ชายมาอยู่กับหลวงปู่ชาจังหวัดอุบลราชธานีวัดป่าหนองพง ภาวนากรรมฐานเก่ง ท่านสอนให้ภาวนา คนอเมริกานั่งภาวนาหลับตาแล้วจิตสงบจิตรวม ตัวลอยขึ้นบนฟ้า เวลาจิตถอนแล้ว อู้ย ศาสนาพุทธทำไมดีจริงๆ อัศจรรย์จริงๆ ไม่มีศาสนาไหนในโลกนี้จะดีเท่าศาสนาพุทธ เขาก็เลยบวชเลย ทั้งหญิงชายเขาบวชเขาปฏิบัติ แล้วเขาก็ว่า อาตมาได้ยินเขาว่าจนถึงกับนั่งร้องไห้ เขาว่าคนไทยทุกคนถือศาสนาพุทธแต่ปาก แต่ในใจนั้นไม่มี นี่แหละเขาว่า ถ้าถือศาสนาถึงใจแล้ว นั่งภาวนาสว่างหมดโลก มีศีลบริสุทธิ์ นี่ศาสนาถึงใจ แก่นศาสนาแท้ หลวงปู่ได้ยินแล้วก็ถึงกับร้องไห้ มันก็ใช่ที่เขาว่า หลวงปู่บวชไม่รู้กี่ปีแล้ว ตั้งแต่เป็นเณร ไม่มีถือศีลภาวนา ทำเหมือนโยม กินข้าวเย็นเหมือนฆ่าสัตว์ จับเงินจับทอง ขุดดินฟันไม้ แล้วก็ได้แต่หัวโล้นกับผ้าเหลืองนี่แหละ เขาเรียกว่าบวช มันไม่ใช่ละสิ หลวงปู่บวชครั้งหลังนี่ทำตามธรรมตามวินัยตามศีล นั่งภาวนาให้จิตสงบจิตรวม นี่ อ้าว ของดีของประเสริฐไม่เสียค่าแล้ว เกิดมาบวชไม่เสียผ้าเหลือง ไม่เสียค่าศาสนา บวชแท้ปฏิบัติแท้ เห็นแท้มีแท้รวยแท้ ทีนี้หลวงปู่ก็เลยคิด อยากเอาธรรมะไปสอนเขา เอาศีลไปให้เขา มันคิดเกินตัวนะ โลกอจินไตย ไม่มีใครจะไปสอนเขาได้หรอก ตัวของเขาเอง เขาอยากได้ดี เขาทำเอา เขาอยากได้ชั่ว เขาทำเอา เขาอยากได้บุญ เขาทำเอา เขาอยากได้บาป เขาทำเอา แล้วครูอาจารย์ ท่านรู้จักภาวนา ท่านภาวนาเก่ง ท่านเลยถาม หลวงพ่ออยากไปประเทศนอกบ่ อุ้ย จะไปทำไม ไอ้บ้า ใครจะไปสอนมันได้ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังสอนมันไม่ได้ ยักษ์มันอยู่เหนือโลกเป็นมหาอำนาจ มันมีแต่ไปหาฆ่าคน แย่งเอาบ้านเผาเมือง ทำไมถึงโง่แท้ คิดบ้าทำไม สอนตัวเองให้ได้ให้มันดีแล้วก็พอ แล้วถึงหยุดนะ แต่ก่อนอยากไปนะ ครูบาอาจารย์รู้จักขนาดนึกอยู่ในใจนะ ทีนี้ไปอยู่กับหลวงปู่คำตัน ในวงเล็บวัดดานศรีสำราญ ท่านอยู่องค์เดียว ท่านก็เลยถาม หลวงพ่ออยากไปประเทศนอกบอ บอครับ อยากไปอยู่ ผีบ้าจะไปสอนเขาทำไม เขาจะฟังบอ เขาก็มีแต่ความโกรธความโลภความหลง ไปรบประเทศนั้น ไปรบประเทศนี้ ไปฆ่าคน เป็นบ้าทำไม สอนตัวเองฝึกตัวเองให้ได้ดีก็พอแล้ว ทำไมหลวงปู่รู้จัก เรานึกในใจ หลวงปู่รู้จัก ท่านก็เลยว่า โลกอจินไตย อย่าไปคิดเป็นบ้าไปสอนคนอื่น สอนตัวเองนี่ ให้เป็นคนดี ให้เป็นพระดี มีกุศล มีศีล มีธรรมแล้ว พอแล้ว สบายแล้ว จึงหยุดนะ ทีนี้ใครนิมนต์ก็ไม่ไปแล้ว จะไปทำไม เป็นหมาเห่าจรวด จรวดบินอยู่บนฟ้า เป็นหมาอยู่ข้างล่าง เห่าอยู่ข้างล่าง จะได้กินมันไหม ไม่มีทาง ไม่มีความหมายแล้ว